ซอยขวางจักหน่อยอื้อหือพอดีตัด ตัดขวางเส้นเนื้อมันครับ
อืมนุ่มในปาก
อืม ขอโทษที่ท่าย้อนแสงโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับผม โอ้หลังจากปีใหม่มาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยครับผม บ่ได้มาเที่ยงสุกๆเลยครับ วันนี้เป็น ได้ โอกาสแรกของปีครับมาสุกๆมาเยือนไหมครับ วันนี้มีขาลายมาโลนึงครับผม ทำกับแก้มล้วนๆครับวันนี้ครับผม ใช้ซองฟิตไว้ครับเมื่อตอนนี้มันยังเย็นอยู่ครับมันยังแข็งอยู่ครับ ว่าสิมาลวกครับลวกจิ้มเฮ็ดกับแก้ม ซอยบางๆพุ่นว่า ยังเป็นน้ำแข็งอีกก็มีครับ เพิ่งออกมาจากช่องฟิตประมาณชั่วโมงนึงนะครับ
บ่มีเวลาให้กิน
มันของกินหลายโพด มีทุกคนซื้อมาเลยบ่ได้ลืมออกมาพร้อม ของเจ้าของบ่กินเถอะมีแต่กินของคนอื่น
นำกินอย่างเดียวเนาะ
เออ เออ
นำกิน
มีทุกคนซื้อมา ได้โอกาสวันนี้ครับว่างๆมีคนมาเฮ็ดมีคนมาเอาของมาปันกิน ก็ได้ งัดออกมาจากช่องฟรีซครับ ขาลาย โลนึงครับสามร้อยกว่าบาทครับ ถือว่าแพงครับ
ขาลายบ่ติ
ขาลายน่องลายครับเดียวกันนะครับ
เอาผู้สาวขาลายบ่เป็นตะเบิ่งเลยเนาะ
เป็นส่วนส่วนกล้ามเนื้อของมันครับผม มีเฮ็ดอย่างกินกันได้ครับสิ สิ เฮ็ดแดดเดียวกินกระแซบเลย นี่มื้อนี้สิมาลวกครับมันสิ นุ่มเพิ่นว่า นุ่มละมุนลิ้น
โอ้ยซอยคนซอยเนื้อเนาะบัดนี้
นี่มัน พอดีซอยครับเพราะว่า มันแข็งเลยซอย มันคอนโทรลง่ายครับเฮ็ดให้มันบางมันอย่างได้สบายครับ ซอยตอนมันแข็งนะครับ ถ้ามันนุ่มถ้ามันอ่อนมาแล้วมันสิไป ไปตามมีดไปตามผ้าครับ อันนี้มัน เขา เฮ็ดความบางได้สบายเนี่ย คล้ายๆซอย <coughs> ซอยไม้ซอยเนยเนาะ อืมเอาลงบางนี่ลองลอง เออเขาสไลด์นะ สไลด์
บึงมีจกบึงพาเจ้าของก้อนสิไลก็บ่มีติ
เนื้อย่าง คล้ายๆเออส้มนี้แหละเอาส้มนี้ เอาส้มนี้แหละโอ้ดีการดีการนะ จุดหน่อย พอดีตัด ตัดขวางเส้นเนื้อมันครับ ครับ
ไปเลยพอดีครับ
อืม นี่เลยอยากให้เป็นวันนี้ทุกตอนเด้เออนี่แหละ
โอ้โห เบากินมัน
ในถ้วยหนึ่งเต็มเต็มครับ เนื้อหนึ่งกิโลบ่ได้หลายปันใดบ่ได้น้อยปันใดพอดี ซอยออกมาแล้ว แมงวันกระไหลมัน มันก็ เริ่มฮ้อน ปลายหนาวแล้วครับเนี่ยปลายหนาว
ฮอนรถสุดจีน
ต้นร้อน ให้มันละลายจักหน่อยกันสิลวกครับนี่เพราะว่า มันน้ำแข็งยังเกาะอยู่ครับไปลวกแล้วมันสิเฮ็ดให้มันบ่สุก เนื้อมันสิบ่สุกมันสิบ่แซ่บ มันบ่ละมุน เย็นปะทะร้อนจัดเย็นจัดปะทะร้อนจัดบ่แซ่บ ให้มันเย็นจักหน่อยให้ น้ำแข็งออกจักหน่อย นี่เพราะน้ำเราก็ยัง ค้างอยู่ครับ น้ำลวกเรายังค้างอยู่ยังบ่บ่เดือดซ้ำนี่ นี่ครับเซตน้ำจิ้มครับ เฮ็ดแจ่วขมครับ มีน้ำจิ้มสองสองอย่างครับ อันนี้เฮ็ดน้ำจิ้ม ขมอันนี้สิเฮ็ด น้ำจิ้มใส่ซอสพริกแล้วก็ กระเทียมเจียวครับผม นี่บีเพิ่นแถมครับสักสิพอหรือบ่พอความขม บีแถมมา อืม ถ้าบ่มีบ่ขมก็เอานี่ลงครับ บีขวด เนาะลองมาก้อนยำขมโคตร ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาใกล้สิหมดแล้ว อ๋อตรงนี้ก็สิขมเลยนี่ หาความชูรสก่อนอันนี้ใส่ซอสครับผม ซอสพริก มีสองน้ำจิ้ม ซอสพริกแล้วก็กระเทียมเจียวครับพี่น้องกระเทียมเจียวไปซื้อน้ำลายก๋วยเตี๋ยวมาครับ เจียวเองมันบ่คุ้มหรอกครับเพราะ เรากินแค่ ชั่วคราวครับ กินแค่ครั้งเดียว นี่ เทียมเจียว คล้ายๆอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาจะเป็นเราสั่ง กินก๋วยเตี๋ยวสั่งเนื้อลวกนะครับมันจะมี น้ำจิ้มแบบนี้มามานำครับ มีแจ่วขมครับ ผมแปะตายแล้วนี่ พอแล้วในการเหลือแต่ลวกครับพี่น้อง เหลือแต่ลวกครับรอรอรอครับ น้ำยังบ่เดือด โอเคครับน้ำยังบ่เดือดครับรอกันครับ กำลังลวกครับพี่น้องลวกขาลายครับ ลวกทีละน้อยครับคุณนี่ครับ ยันกินบ่หมดครับ ลวกหลายจะมีคนกินน้ำกินสองคนครับพี่น้อง สองคนโอ้เนื้อ สี งามสีแดงงามขนาดนี้ ยอดสุดยอดสุดยอด มันสดๆลองกินดิบเนาะนี่มันสดครับ มันหลายมื้อนะครับ น่องลายขาลาย เอาลงแป๊บเดียวครับพี่น้องพอมัน บ่ให้มันยาบครับมันสุกลายมันสิยาบขาลาย เอาพอลวกตามร้านก๋วยเตี๋ยวครับลวกให้กินน่ะ แต่ไฟเขามัน ต้องเดือดครับ ไฟเขาบ่เดือดก็ได้ ใส่ของข้างสูงโพดผู้ ตั้งตะแกรงสูงโพด เอามีสีแดงๆจังน้อยสีชมพูชมพูครับ เอาอันนี้เริ่มแล้ว มันสุกโพดได้นี่ เอาวะ เอาบ้านนี้ ทดสอบทดสอบ อย่างนั้นเป็นกับแก้มครับโอ้สอบมันสิยากกว่านี้ ลอง เจ้าผมก่อน โอเค ผ่าน กินสุดยอดเลย อ๋อ เอาแล้วมันนี่ มา
อืมเนี่ย ทอนบ่ขาด
เลย
อืม
บ่ยากบ่ โอเค
พอดีเลยน้ำแซ่บ
น้ำจิ้มนี่ลองมึงดู น้ำจิ้ม ซอสกับกระเทียมเจียวดู
บ่ใส่วาซาบิเนาะ
มีหมดสิเอาบ่ มีแล้วอยู่เฮือนวาซาบิกัน
อืม กินด้วยกันเลย
โอ้มันใครกินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม
อืม
สุดยอดเลย
โอเคโอเคครับ ลองแล้วเอา ว่าลมพัดบ่มาในตอนฮ้อนๆนี่ มาตอนบ่ฮ้อนนะ ลมขึ้นมาดีแท้ เอากินต่อไปกินต่อไป
อืมเด็ดเลยในการเลย
ได้กินผสมุนไพรอ่ะ
อืม
<laughs> สมุนไพรนำมาเลย
นัวเลย
<laughs> เอาเอาก่อนยกเออก่อน <laughs> ก่อนตะเข้าปากยก
บักสองเศร้า
โอ้ สอนดิ
แซ่บ ช่วยบ่ขาด
ลองต้นสีชมพูดู
เอ๊ะ
ชมพูนี่ อืมนี่แหละต้นนี่แหละต้นที่ ยังมีเลือดอยู่ฮะ ตัวนี้สีนุ่มกว่าที่คิดว่านะ
อืม อืมนุ่มในปาก
อืม ขอโทษที่ท่าย้อนแสงโอ้ยสมพอเลย แล้วอยากมันมืดพี่น้องเอ้ย เที่ยงนี้มัน มากลางเป็นตรงท่าย้อนแสงอย่างเดียว เข้าไปให้ตรงแสงก็บ่เห็นหน้าครับอืม บรรยากาศนา อันนี้ผ้าใบครับผ้าใบครับ กันแสงครับ เอาจานแรกจานแรกสีมืดจานแรกนี่
หมดแล้ว
ทำบ่มืด ก็สิบลวกไหมนะ ทำมืดสิลวกไหมอีก น้ำจิ้มสองอย่าง ทอกันนะบอกน้ำจิ้มขมกระแซบ กระเทียมเจียวกระแซบโอเคครับ กินต่อไปกินต่อไปผมก็กินแล้วนี่ โอ้พี่น้องนี่ ลวกจานที่สองนะครับพี่น้องนี่ คักแดงต้องอยู่สีชมพูต้องอยู่ ในการในการในการจังสิ จานที่สองจานที่สอง กินสองคน ตกคนละจานพุ่นวะ ยังเหลือครับยังไปลวกครับยังเหลืออยู่ครับนี่ คนว่าถ้า ไว้ลวกกับจะไปเฮ็ด เมนูอื่นกินไปพัดไปอย่างครับ พัดใส่กะเพรากัน เป็นตาแซ่บอยู่ดอกกะเพราเนื้อขาลาย ใส่กะเพราแดงโอ้โห วันนี้เราเบิ้งนี่ก่อนก่อนครับ แซ่บคือเก้าบ่
ครับ
นุ่มคือเก้า อือหือ บางต้นก็บ่คาดได้บนซอยกันเลย <laughs> ฟ้าวโพด อืม
อืม
กินกลางท้องเสียงนกเสียงกา เสียงเคาะควายก็มีครับเสียงมักกะแล่ง สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาตอนนี้แหละ นี่สีชมพูเลย เอาเจ้านี่เอา อืม ดูคัก เกลือคักคัก เกลือควายเกลือหนองนี่เอา เกลือคักคัก
ว่าสุดยอด
แซ่บแซ่บแซ่บ นุ่ม หนึ่งวันก็หลายโอ้
กลุ่มในที่เลย
กินกับข้าวก็แซ่บบ่
อืม
เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดี พี่น้องสด สดเออน้ำจิ้ม น้ำจิ้มกระเทียมเจียวนี่ แซ่บ ขายดีกว่าครับ อืม มันเข้ากันเข้ากันครับ กับ ขาลายลวกน่องลายลวก น้ำจิ้มขมเฮายังเหลือคือเก้าครับ บ่เข้ากันพอดีมัน ตรงนี้ปรุงไหมครับพี่น้องได้ปรุงไหมแล้วน้ำจิ้มมัน ใช้เฮา ใช้ซอสพริกแล้วก็ มี กระเทียมเจียวพริกผงพริกป่นนะครับ เอาต้องเอาน้ำปลาวะ ในตะกร้าผม
ใส่น้ำปลา
ตะกร้าผม กับผงชูรส
มันเหมือนระเบา
ไก่ชิมมาแล้วเอามาเลย ตะกร้าตะกร้า
ไม่ติดน้ำปลาไม่ชอบทางรู้หมด
เป็นขวดนะ
ผมควรไม่มี
คล้ายน้ำพริกที่กินกับ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออ
กินก๋วยเตี๋ยว แถวนครพนมเหมือนก๋วยเตี๋ยวยวนเนี่ยเขาจะ มีให้ บุฟเฟ่ปรุงเอง มีซอสพริกมีกระเทียมเจียว แล้วมี พริกสดเผาเนาะ
แม่น
พริกสดเผา อันนี้เขาใส่พริกป่นครับ มันเป็นวันกระไหลดิ ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรส ถ้าที่ให้ครบก็ต้องมีกะปิเอ็นบ่
แม่น
อืมอันนี้กะปิบ่มีบ่เป็นหยังครับ กินอยู่ท้องดูนาครับบ่เป็นหยัง โอ้คนเนี่ยตัวนี้ เป็นตะลวกไหมบ่นี่ <laughs> เอา สุดยอดสุดยอดสุดยอดตัวนี้ขายดีขายดี จำ ลวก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 
อืม
อืม
แซ่บเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
บ่เป็นเปลี่ยนรสชาติอะไร อืม
<laughs> ขยันกินครับแมงวันก็ขยันตอมโอ้ยจะ กินไปรถมาตายหรอกวันนี้วันอาทิตย์อาทิตย์ ช่วยโลกหยุดทำงาน อืมฮึ เสียงย่ำเสียงย่ำ